สวัสดีค่ะ ลูกแดงๆส้มๆเนี่ยนะคือพริกผีนะคะ Ghost Pepper ปีนี้เยอะมากจนถึงวันนี้ซึ่งอีก2 อาทิตย์เขาก็ต้องถอนพริกทิ้งหมดเลยนะคะ สงสัยว่าทำไมปีนี้ไม่มีใครมาเก็บพริก ทุกปีพริกไม่เหลือมากแบบนี้แล้วต้องขอโทษด้วย เมื่อกี้ทำคลิปพริกผีนี้ไปแล้วก็ชิมพริกนะคะ ไปกัด เยอะมากเกินไปค่ะทุกทีจะกัดแค่นิดเดียว มันเผ็ดมากค่ะเผ็ดมากๆเลยอ่ะ ชื่อเขาก็คือ Ghost Pepper นะคะสีแดงๆเป็น Ghost Pepper ทั้งนั้นตลอดทุ่งนี้เลยค่ะ โอ้โหเผ็ด เผ็ดมากๆค่ะแต่ยังเผ็ดน้อยกว่า Carolina Reaper สวยมากเลย เขาจะทำไปทำเป็น hot sauce ค่ะเป็นซอสเผ็ดนะคะ เมื่อกี้เก็บแล้วก็เดินทำคลิปไม่ทราบว่าล็อกไหน ต้องไปเดินหาก่อนแล้วก็เอาวางไว้ค่ะเอาพริกวางไว้ ล็อกไหนก็ไม่รู้น่าจะล็อกนี้แหละค่ะ เพราะว่าจำต้นนั้นได้ จำต้นนี้ได้ นี่ โอ้โห มันเป็นพริกที่เผ็ดมากๆเม็ดเดียวนี้ก็ใส่ส้มตำกินไม่ได้นะคะ เผ็ดมากแม้กระทั่งลูกเขียวๆค่ะก็เผ็ด ถึงได้แปลกใจทำไม มันเหลือเยอะอย่างนี้ ทุกปีไม่ได้เหลือเยอะแบบนี้นะคะ ทุกปีมาทำคลิปน่ะยังได้ก้มเก็บเลยค่ะแต่ปีนี้ทำไมต้นสูงถึงปากเลยสูงถึงเลยอกอะค่ะ อ๋อ เห็นน้องๆที่บ้านเรา สั่งมาปลูกเป็นสั่งเม็ดนะคะ ก็ หลายคนปลูกไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันล้นกำมือ ค่ะใช่แล้วล็อกนี้แหละค่ะที่มาถ่ายคลิปเมื่อกี้ไหนลองข้ามไป ล็อกอื่นบ้าง ดู มันไม่ใช่น้อยๆค่ะ มันดกมากๆแต่ตรงฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นเขาไม่แน่ใจว่าปีนี้เขาปลูกอะไรค่ะเขาจะถอนออกไปแล้วมะเขือ ว่าจะไปเก็บมะเขือเหลือง ไม่มีแล้วค่ะมะเขือ โดนความเย็นเผาลวกไปแล้วค่ะดูสิ ดูพริก โอ้ ก้านก็เป็นอย่างนี้ เห็นแล้วเสียดายอ่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะ เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น Ghost Pepper เยอะขนาดนี้ เยอะมาก เยอะจน คือมันจะเก็บ เยอะๆไม่ได้ เพราะว่าพริกมันเผ็ดไงคะ นี่อันนี้โดนความเย็นลวกแล้ว นิ่มแล้วค่ะ อันนี้จะเสียแล้วถ้านิ่มๆแบบนั้น ไหนลองดูช่อนี้สิ นิ่มไหม โอ้โห ไม่นิ่มยังแข็งค่ะ อันนี้ได้เลย เสียดาย อีก2 อาทิตย์เขาถอนทิ้งหมดนะคะ ดูสิ มันเยอะมาก เยอะ มันเยอะจริงๆ นึกออกแล้วค่ะ มันเหมือน ลูกโคมญี่ปุ่นน่ะ ที่เหมือนกับลูกโทงเทงนะคะ เหมือนจังเลย <laughs> โอ้ย สวยมากเลย แล้วเยอะด้วย น่าเสียดายมากๆค่ะ ต้องขอโทษท่านผู้ชมนะคะ พูดคำว่าเสียดายบ่อย มันรู้สึกเสียดายจริงๆ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นลูกสีแดงๆ ออกช้ำๆ เดี๋ยวจะพาไปชิมว่าเผ็ดไหม ที่ดังโป๊ะๆนั่นคือเหยียบพริกนะคะ อันนี้เป็น ว้าย เดี๋ยวก่อน อุ๊ย นี่มันนั่นนี่นะ Carolina Reaper นี่ ใช่ด้วยนิ่มแล้วอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยว นี่ Carolina Reaper นี่นะ ใช่หรือเปล่า เหมือนมากเลยลักษณะค่ะ เนี่ย นี่ Carolina Reaper จะมีหาง แล้วถามแล้วทำไมเขาบอกว่าไม่มี Carolina Reaper หุย ต้องเก็บ เดี๋ยวจะชิม อุ้ย อันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ เหมือนเห็ดนั่นเลย เห็ดสมองอะค่ะ ชิมลูกเสียนี่ดีกว่า นี่ ไม่เผ็ด แต่มันไม่แน่ค่ะ บางครั้งกัดแล้วมันจะไม่เผ็ด แต่ตามปกติ Carolina Reaper กัดปุ๊บ ซ่าไปทั่วลิ้นเลยค่ะ เนี่ยมันเป็นสีนี้นะเนี่ย สีออกชมพูค่ะ ไหนชิมลูกนี้สิ คิดว่าไม่ใช่ Carolina Reaper แต่มันมีหางเหมือนกันเลยค่ะ อันนั้นก็มีหาง โอ้โห ดู เดี๋ยวต้อง ไม่น่าจะใช่อะเพราะถามเขาแล้ว เขาไม่ได้ปลูก Carolina Reaper ลักษณะมีหางเหมือนเลยเนี่ยค่ะ มีตรงเนี้ย เผ็ด นี่มันลักษณะ Carolina Reaper นี่คะ เนี่ย นี่ไม่ใช่ ต้องมีหาง อันนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ โอ้โห ดูสิ เนี่ยมันคนละแบบ อันนี้เป็น ลูกลักษณะลูกเหมือนน้ำเต้า แต่อันนู้นเขาเป็นยาวๆค่ะ เผ็ด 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 ปีนี้ไม่ได้มาเก็บพริกเลย เวลาเก็บพริกอะค่ะ ชอบนั่งบนเนี้ย นั่งบนเนี้ย แล้วก็อาศัยใบพริกเนี่ยค่ะบังแดด อันนี้ไม่ใช่ ถ้า Carolina Reaper หางมันจะยาวๆ เมื่อกี้ว่าจะพามาดูตรงนี้ ดูสิเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันไม่เผ็ดเหมือน ไม่ มันรสมันไม่เผ็ดเหมือน Carolina Reaper บ้านผู้ชายคนนั้นที่ upstate ที่ไปเก็บค่ะ ไม่น่าจะใช่ Carolina Reaper โอ้ ดูต้นเนี้ย ใบสีเขียว พริกสีออกบานเย็นช้ำๆ สวยจังเลย โอ้ยแต่เผ็ด เผ็ดเผ็ด สนุกจังเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เก็บให้ท่านผู้ชมชม เพราะว่ามันเนี่ยค่ะ เก็บแค่3 เม็ดนี่ก็ล้นมือแล้ว เผ็ด โอ้ดูต้นนี้ เผ็ดเผ็ด มันเผ็ด ไม่มีหาง เผ็ด เผ็ดจริงๆ ขอโทษนะคะ มันเผ็ด นี่ต้นนี้ แห้งแล้ว แบบนี้น้ำหนักเบา เก็บวางไว้ เผ็ด เนี่ยค่ะ นี่ เผ็ดมาก เผ็ดจริงๆ โอ้ย ลูกนี้ก็โต นี่ค่ะ เผ็ดมาก ฝั่งนี้จะเป็นเม็ดป้อมๆค่ะ อุ้ย ขอโทษมากๆค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเม็ดยาวๆ ต่างกันเลยนะคะ อันนี้เม็ดยาวๆ มันเผ็ด อันนี้เม็ดป้อมๆ นั่นนะคะ แถมมีหางเหมือนแคโรไลนารีเพอร์เลย อุ้ย เผ็ด ลูกนี้สวยจังเลย เนี่ยค่ะ เนี่ย เต็มกำมือแล้ว โอ้โห ดูต้นนี้ ต้นนี้ใบไม่มี ใบไม่มี มีแต่เม็ดพริก เผ็ด ฝั่งนั้นจะมีลูกน้อยค่ะ แต่ฝั่งเนี่ยค่ะ ต้นนี้ดกที่สุด ดกที่สุดแล้วก็ใบไม่มี เก็บลูกนี้ เนี่ย หลุดหล่นซะแล้วค่ะ มันไม่เก็บ ลูกนิ่มแล้วเหมือนกับโดนความเย็นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็นิ่มแล้วไม่เก็บ ฝั่งนั้นน้อยค่ะ มีน้อย ฝั่งนี้ยังเยอะอยู่ อันนี้ก็จะเดินไปเอาถุงมาใส่ที่เก็บวางไว้ สงสัยไม่ได้ไปเก็บเห็ด ไม่ได้ไปเดินดูเห็ดในป่าแล้วค่ะ เสียเวลาในฟาร์มนี้ แต่ก็คุ้ม ยังไม่นิ่ม ยังไม่โดนความเย็นค่ะ ลูกเมื่อกี้ ต้นเมื่อกี้นี้ใช้ได้เลยค่ะ เก็บได้เลย มีคนเก็บ ดูที่เขาทิ้งถุงมือไว้เนี่ยค่ะ มีคนเก็บเหมือนกัน แต่เก็บไม่หวานไม่ไหวมันเยอะ แต่ตรงจุดนี้มีน้อยนะคะ ตรงจุดนี้พริกเริ่มน้อย มันจะเยอะอยู่ตรงกลางนั่นนะคะ นี่ตรงนี้บางตาแล้วค่ะ เอาไปวางรวมกันไว้กับที่เก็บแล้ว เอาวางไปอะค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อยู่แปลงไหนเนาะ คนที่เขามาเก็บพริก นะคะเหยียบพริกดังโป๊ะเลย เขาก็จะห่อข้าวมา บางคนเขาก็จะเอาร่มมากาง หาไม่เจอแล้วค่ะ ที่วางพริกไว้อะ อ้าว ตรงไหนเนี่ย เห็นไหมหาไม่เจอแล้ว ที่เก็บแล้วก็วางไว้ตั้งเยอะ แล้วพอเก็บไปเขาก็นั่งกินข้าวค่ะ บางคนก็เอาวิทยุมาเปิด หาไม่เจอแล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงบริเวณเนี้ยมันจะน้อย พริกจะน้อย ที่ไหนได้ มันไปเยอะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ค่อนไปตรงหัวแปลงทางฝั่งนู้น ทางฝั่งนี้นี่เขามาเก็บเหมือนกัน ไม่ใช่คนไม่มาเก็บ บางตาแล้วมันจะเหลือแต่สีเขียวๆค่ะ อุ้ยปีนี้เขาปลูก ghost pepper เยอะมาก แต่ Thai pepper เขาก็ต้องปลูกเยอะค่ะ เพราะว่าคนเขานิยมมากๆเลย ตรงนี้น้อยแล้วนะคะ มันจะเยอะอยู่ตรงฝั่งนั้น ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นี่ สวัสดีค่ะ